โอเค ก็เรากราบสวัสดีนะครับวันนี้ผมอยู่กับผมนั้นต้องเซนิสื่อนะครับ เอ่อจำฐานนี้ได้หรือไม่นะรหัสนี้ผมกำลังฟาร์มอยู่นะ อืม ก็รหัสนี้มีการอัปเดตเลยเดี๋ยวมีการอัปเดตหลายอย่าง เพิ่มเติมเลยนะ ซึ่งเลเวลที่เพิ่มแบบไวมากเลย นะแต่ก็ไม่ได้ลงคลิปไปหลายไม่ได้ลงคลิปไปหลายเออไม่ได้หลายวันดิ ไม่ได้ลงคลิปอัปเดตนี้นานเลยนะ ผมก็ใช้ผลน้ำแข็งเหมือนเดิมนะ อืม ก็ตอนนี้ ผมว่าอยู่ในเกาะของจ็อปเปอร์นะ แล้วก็มีกระบอง ไคโดนะฮะ อืม นี่ของนี่นะฮะ แต่ยังไม่เคลือบฮาคิก่อนนะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปต่อไปเรื่อยๆนี่แหละนะฮะ ก็ ในวันนี้มันก็มาอัปเดตข่าวสารเฉยๆนะ อืม เดี๋ยวรหัสคิงพินผมแจกแน่ๆนะฮะ แล้วก็ขอยอดไลค์ดีๆด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่จะแจกนะ อ่าถ้าในคลิปนี้นะ มีผู้ติดตามเพิ่มอีกหนึ่งคนคือสิบสองคนนะ เดี๋ยวผมจะ รีบๆทำไวๆนะ รีบทำ อะไรวะ รีบทำอืม รหัสยังไงวะ ที่มันแบบรหัสแจกเออแจกรหัสไวๆนะฮะ ผมจะตั้งใจทำมาเลยนะฮะอืม ก็ ต้อง กดไลค์ผม คนละหนึ่ง อืมคนละห้าไลค์นะ ขอคลิปนี้มี ห้าไลค์พอนะฮะ อืมนะห้าไลค์กับผู้ติดตามอีกหนึ่งคนนะฮะ ผมจะทำคลิปแจกแน่ๆนะฮะอืม อ่าเชียร์ผมด้วยนะ เพราะผมก็ ทำโปรเจกต์นี้มาหลายวันแล้วแหละนะแต่ผมก็ยังฟาร์มไม่เสร็จทีนะ เออแล้วลืมบอกไปว่ารหัสนี้สามารถเออพิมพ์ไทยได้เนาะมีพิมพ์ไปดู มีอยู่ห้องคนไทยหรือเปล่า ไม่อยู่นะอืม นี่จีบนะฮะ ก็รหัสนี้ก็พิมพ์มาไทยได้ตามปกตินะฮะ เออ ก็เงินก็มีอยู่ประมาณนี้ มีเจมอยู่หกเจมนะฮะ ส่วนเออ คุณจะเล่นสายไหนก็เล่นเลยนะฮะ แต่ผมอัพผลปีศาจกับอัพเลือดให้เต็มแน่ๆนะฮะ จะเล่นสายไหนก็ได้เนาะ จะเล่นสายผล เออจะเล่นสายดาบหรือเล่นสายหมัดก็ได้ หรือเล่นสายเมลีแหละนะฮะ อืม ก็ รู้สึกว่ารหัสที่ผมแจกไว้แล้ว มันจะมีคนเอาไปแล้วนะ จะเปลี่ยน จะมีคนเปลี่ยนรหัสไปแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับใจเย็นนะ อ๋อ นึกว่าคน นี่นี่ ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ อืม ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละบาย ครับเจอกันใหม่นะ